กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกในพื้นที่ตอนบนของประเทศค่ะ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยารายงานพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฉบับที่ ยี่สิบสี่ ลงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าบริเวณความกดอากาศสูงยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและอาจมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนโดยเฉพาะภาคเหนือ บริเวณจังหวัดเชียงราย น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดชัยภูมิ หนองบัวลำพู ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรี และภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ควรระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน อาจสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สิน